มาญี่ปุ่นคราวนี้ครับผมจะพาทุกคนไปดูเบื้องหลัง วงจรเสื้อผ้ามือสองรวมถึงของมือสองญี่ปุ่นที่นำมาขายที่ไทย เขามีวิธีการยังไงปะเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูนี่คือมิจิซังเจ้าของโรงงานคัดแยกเสื้อผ้า และของมือสองที่ญี่ปุ่นมีโอกาสบุกมาถึงโรงงานเขาเลยครับเขาบอกว่าการที่จะซื้อเสื้อผ้าในญี่ปุ่นแบบล็อตเยอะๆนะเขาจะต้องประมูลจาก City Office ฮะซึ่งผมคิดว่าน่าจะเป็นพวกเทศบาลอะไรอย่างนี้นะที่เขาจัดการแยกขยะก็จะต้องไปประมูลเสื้อผ้า ซึ่งในนั้นก็จะมีทั้งดีบ้างไม่ดีบ้าง แล้วก็ต้องนำมาคัดแยกทำความสะอาดทั้งหมดก่อนที่จะเป็นลูกกระสอบใหญ่ๆ แบบที่คุณเห็นอยู่ข้างหลังเนี่ยทีมงานเขาจะต้องคัดทีละตัว แยกประเภททั้งใช้ได้และใช้ไม่ได้ กว่าจะมาเป็นกระสอบเสื้อผ้าที่คุณเห็นเนี่ยผมดูแล้วมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยฮะที่นี่คือด่านแรกของเสื้อผ้ามือสองในญี่ปุ่น เสื้อผ้าที่กองอยู่นั่น ถูกแพ็คอัดเป็นกระสอบขนขึ้นตู้คอนเทนเนอร์ข้ามน้ำข้ามทะเลนับสัปดาห์กว่าจะมาถึง นอกจากเสื้อผ้าแล้วก็จะมีของมือสองญี่ปุ่น ทั้งกระโปรงกระเป๋า ของใช้เบ็ดเตล็ด หรือแม้กระทั่งสินค้าแบรนด์เนม ของที่คุณเห็นมาทั้งหมดเนี่ยไม่ได้ถูกส่งมาที่ไทยเลยนะฮะ แต่ถูกส่งให้กับคู่ค้าต่างประเทศ เช่นเวียดนาม มาเลเซีย อินโดนีเซีย คุณเห็นจักรยานนี้ใช่ไหมฮะ ส่งไปถึงแอฟริกาและตะวันออกกลางครับ ผมเชื่อได้เลยว่าคอนเทนต์นี้ไม่มีใครทำแน่นอนฮะ จะมีเจ้าของไหนที่ใจดี เปิดโกดังให้ถ่าย แบบหมดไส้หมดพุงเนี่ย ก็ต้องขอขอบคุณเจ้าของโกดังร้าน Desert Snow ด้วยนะฮะ คลิปนี้ครับผมอยากจะพาทุกคนไปดูวงจรของมือสองในประเทศญี่ปุ่น เห็นถึงวิธีการจัดการ ว่าต้องมีกระบวนการอะไรบ้าง กว่าจะมาถึงมือเรา ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ฝากกดหัวใจให้ผมด้วยนะฮะ หรือว่าถ้าใครอยากดูต่อก็พิมพ์มาใต้คอมเมนต์ได้เลยฮะ